แก้เกมได้ไหมนะโดนแบบนี้นะครับผมแล้วยิงแสกหน้าลิงตบไปดิแล้ว layup ไปเลยสวยครับผมเพื่อนเก็บบอลให้ อันนี้เป็นการส่งบอลแบบพิเศษนะครับผมปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามนะส่งให้ฟูดะ layup แบบโล่งๆเน้นๆใต้
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ CTP ครับผมขอบคุณมากๆนะครับกดยศผู้พิทักษ์มาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวทำลายล้างครับผม ใน YouTube มีสติกเกอร์ให้ใช้ด้วยนะใครกด support มานะขั้นต่ำ20 บาท ดังเดดงนะครับรุ่นปฏิหารของเรา ว่ายังไงครับแมตช์นี้ แมตช์ก่อนหน้านี้ใครดูไม่ทันพี่ลงไว้ใน YouTube นะครับผมเอาน้องดำมาป่วน ในรายการแข่งนะอย่างโหดเลย ดังเดดงสู้เขาโอเคมี FC มาเชียร์ดังเดดงแล้วผม มาดูกันนะครับว่ารุ่นปฏิหารของเราวันนี้ยังไงเอาน้องดำมาเหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วน้องดำโคตรจะป่วนเลยอะ SG ฝ่ายตรงข้ามเล่นไม่ได้นะครับแต่วันนี้ SG ฝ่ายตรงข้ามไม่มีนะผมข้างเขาหยิบเป็นคิโยตะมานะครับมิยางินะครับผมตามด้วยกอและนะครับผมที่ 42 ของเซิร์ฟว่ะจัดไปนะกอและเอาเรื่องซากุสกินเฮดนะครับผมชิโอซากินะครับฟุกุดะนะครับจัดไปนะทีมดูดีนะเกมรับ แต่ว่า เอามารบกวนส่วนใครจะบล็อกซากุบล็อกลิงนะอันนี้เลือกตัวละครมาพี่คิดว่าค่อนข้างสูสีนะครับเจอเดลต้า combo กับลิงมันบล็อกยากนะครับผมส่วน ลิงอ่ะจะ dunk อย่างเดียวเลยมันอาจจะไม่ได้นะครับถ้าถอยไปยิงนี่มีโอกาสชิโอสกินี่ไปรบกวนอย่างเดียวก็ไม่ลงแล้วนะครับผมมาดู gameplay แล้วว่าเขาเซตแผนกันแบบไหนนะครับผม เกมรุกโอเคดีทั้งสองทีมนะครับผมส่วนเกมรับพี่คิดว่าฝั่ง คิโยตะกับกอและน่าจะได้เปรียบมากกว่าเอาแล้วยิงท่าเดิมแบบนี้นะครับโดนไปก่อนนะรอบที่แล้วก็ทำไว้นะมุมนั้นมุมเทพของเขาแล้วผมแล้วเพื่อนดู YouTube หรือเปล่าเขาก็เลยไปดักที่มุมนั้นนะผม ยิงเลยละกันอ้าวจบไปดิชิโอซากิรบกวนไม่ได้นะผมยังไงครับน้องดำเอาหน่อย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
คู่ผมแข่งพรุ่งนี้อีกฝั่งไม่พร้อม
リバウンド桜木。
โอเค
このゲームは俺が制す。
น้องดำรอกันเฟดพอจัดไป แล้วดังก็
どうだ、
ตบไม่ได้นะอันนี้ไปวัดใจกันที่ซากุใต้แป้นนะครับผมว่าจะตบเดียวตะหรือจะตบลิงนะต้องเซตแผนกันดีๆนะผมถ้ามีคนตบลิงได้แบบชัวร์
また決めたぜ。
100% นะข้างเขาเล่นไม่ได้นะบอกเลยมาแล้วนะครับรุ่นปฏิหารของเราเปิดมา3แต้มแล้วลูกแรกจัดไปว่ะ5-6นะผมมีของก็แล้ว
高校や中学とは違うぞ。
layup เนี่ยคือต้องนัด
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ตบ layup กับเราตบ dunk ของลิงนะเลียวตากับ คิโยตะเนี่ยคือมันเป็น combo วัดใจนะครับผมถ้าเราเซตแผนมาถูกต้องนะเขาจะเล่นกันไม่ได้นะครับผม ถ้าตบลิงได้เมื่อไหร่นะครับฝ่ายตรงข้ามทำแต้มไม่ได้อันนี้คืองานเข้านะแล้ว โดนยิงนอก 2ลูกแบบนี้นะผมเรียวตะเชิงโคตรจะหนานะยังไงครับผม
Come on come on。
ยังไงแก้เกมได้ไหมนะโดนแบบนี้นะครับผมแล้วยิงแสกหน้าลิงตบไปดิแล้ว layup ไปเลยสวยครับผมเพื่อนเก็บบอลให้อันนี้เป็นการส่งบอลแบบพิเศษนะครับผมปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามนะส่งให้ฟูดะ layup แบบโล่งๆเน้นๆใต้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
admit ไปตอนตีหนึ่งไม่รอด คุณหมอ admit แล้วเหรอบอกแล้วอย่าฝืนมาเล่นเกม
全国ナンバーワンだ。
ไม่สบายจะมาแข่ง dunk ไปเลย11-12 นะครับผมเหลือเวลา3นาทีอย่ายอมแพ้ใช่ครับผม คู่เฮียทีมไลฟ์ปะครับเฮียทีมอยู่หรือเปล่า คู่ต่อไปเป็น SG โนโยแล้วต่อด้วยเฮียทีม C โน2ไม่พร้อมใช่ไหม เอ้ยโหโดนตัดบอลแบบนี้นะผม เอาว่ะแล้วยิงซ้ำๆเดิมๆ 3ลูกแล้วว่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
โอ้เรียวตะ เล่นดีจังเลยอ่ะ ไม่ได้นะครับต้องแก้เกมนะแบบนี้นะแล้วรบกวนไม่ลงซากุ rebound ไม่ได้ครับยังไงโดดอีกทีนึงได้แล้ว
リバウンド桜木。
เรียวตาตัดบอลว่ะเฮ้ยมี rune มาวัน <laughs> เฮ้ยตัดบอลแบบใกล้ๆแบบนี้มี rune หรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค rune นะครับผม
リバウンド
ซากุ ulti ไปเลยละกัน
桜木。
ถ้าเป็นไปได้ที่จะไลฟ์คู่เฮียทีมนะครับผม FC มาเชียร์เยอะนะโอเคไม่ใส่ rune นะนี้ ไม่ใส่ rune นะครับผมตัดบอลโคตรดีเลย ยังไงเรียวตะ กระชากไปส่งให้ลิงนะผมโอเค ลิงเล่นช้านะ ก่อนและ dunk ไปเลยแล้วกันแล้ว turnover เฉยเลยว่า rebound ได้อยู่ก่อนแล้ว
俺が海南のリバウンダーだ。
สวยครับผม เรียวตะยังไงกระชากส่งกอและกอและให้ลิงนะผมลิงคืนกอและไปที่เรียวตะต้องให้เรียวตะจ่ายบอลนะจังหวะนี้เอาแล้วลิง ulti ไปเลยละกัน
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
จัดไป ผู้ที่มีจิโนไซด์ได้นัดแข่งปะครับยังไม่แจ้งพี่มาเลยนะจิโนไซด์อยู่หรือเปล่านัดแข่งมาหน่อยแล้ว เรียวตากระชากไปจังหวะนี้สวยเฮ้ยเรียวตาโคตรเทพเลยอ่ะเรียวตาเล่นดีมากเลยอ่ะ PZP นะครับผมใครหา PG เทพๆ add เพื่อนไปได้นะเล่นดีจังเลยอ่ะ
全国ナンバーワンだ。
แล้วปาบอลอัดตูดเพื่อนนะครับผมจังหวะนี้หยอกหยอกกันเฉยแต่หยอกไม่ได้นะแต้มตามเยอะนะผมซากุตบคืนมาให้นะจังหวะนี้
惜しいパス。
จีโนไซด์นัดทีมมานะเดี๋ยวอาจจะได้ดูจีโนไซด์แข่งด้วยนะครับผมแล้ว dunk ไปเลยละกันนำไปก่อน7แต้มนะครับรุ่นปาฏิหาริย์ของเราว่ายังไงครับวันนี้พลังปาฏิหาริย์จะมาหรือเปล่านะตาม7แต้มถือว่าเยอะนะเหลือ1นาทีกว่านะครับผม แล้วยิงไปเลยละกันเฮ้ยสวยโคตรเลยช็อตนี้
高校は中学とは違うぞ。
นึกว่ารบกวน <laughs> ไม่รบกวนดังเดดงเอาหน่อย SG โนโยนมาเชียร์นะครับผม ยังไง เดี๋ยวรอดูรุ่นปฏิหารของเราว่าจะทำยังไงนะว่าพลังปฏิหารพอหรือเปล่าวันนี้เราตบสวยครับผมซากุเอาว่าซากุมาแล้วนะจังหวะนี้อ้าวแล้วกอและเพื่อนกันตลอดไป
ベストポジション。天才。
ฉันรักนายจุ๊บจุ๊บ ฟุกุดะแทบตามเยอะนะผมเพื่อนเอาไว้ก่อนนะจังหวะนี้เป็นรายการแข่งนะผมเพื่อนก็คือเพื่อนนะผม เพื่อนนอกรอบเอาไว้ก่อนเพื่อนแข่งกับเราไม่ต้องส่งบอลให้เขา แล้ว layup หลอกไปนะจังหวะนี้แล้ว dunk อัดหน้าไปนี้จัดไปเว้ยซากุของจริงว่ะ17-22นะจังหวะนี้มาดูนะครับผมว่าซากุจะแบกทีมไหวหรือเปล่า
天才桜木、本領発揮だ。
รุ่นปฏิหารตอนนี้ ทำงานยังไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วผม
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
โอ้โหเจอเรียวตะเล่นแบบนี้สุดจัดว่ะ
勝負してやるよ。
จัดไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่5แต้มเอง
うん。もっと褒めてくれ。
19-24เหลือ44วิทันนะครับผมยังได้อยู่นะครับ โอ้โหแล้วแบบโดนลูกเดิมๆซ้ำๆรัวๆเลยนะครับเรียวตะเชิงโคตรดีเลยอ่ะ เฮ้ยเรียวตะชอบว่ะเล่นดีมากๆนะ แสกหน้าไปไม่ลงนะกอและอันติเรียบร้อยเลยนะครับผมจังหวะนี้ มันต้องเสี่ยงเล่นหรือเปล่าเพราะ ว่าแต้มตามเยอะนะครับผม
Come on come on。
ช็อตเกมพลิกต้องมา
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่น่าจะพลิกได้แล้วล่ะ แล้วเรียวตะเล่นช้านะจังหวะนี้ ยังไงก็ชนะนะเรียวตะบอกว่าค่อยๆเล่นก็ได้นะผมกระชากไป MVP ไปเลยแล้วกันไม่ลงว่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่ลงว่ะก็แล้ว layup
甘いな。
มือต่ำ
決める。
ฮึด โอ้โหแพ้9แต้มเลยอะ ล้มรุ่นปฏิหารว่ะ ข้างเขาเล่นกันชิลเลยอ่ะ21-30นะครับผม ทีมรุ่นบริหารโดนนำไปก่อน1เกมเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะมีเกม3หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เป็นเกม2นะ ซากุริงินะครับผมได้ SVP ไปนะแบกเพื่อนไม่ไหวนะครับทำไป8แต้ม rebound ไป5ครั้งบล็อกไป2ครั้งนะครับผมเก็บบอลไป1 assist ไป2 เนี่ยเรียวตาเล่นดีจังเลยเรียวตาเล่นได้ 22.0 นะครับได้ MVP ทำไป20แต้มอ่ะ คือเรียวตาทำ20แต้มนะครับผมนานๆจะเห็นสักครั้งนะเรียวตาทำ20แต้มนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแทบจะไม่เห็นเลยนะ บล็อกไป2ครั้ง steal ไป2ครั้งนะครับผมเก็บบอลไป2ลูกด้วยนะ assist ไป3จัดไปตอนแรกคิดว่าจะเอาลิงมา main ทำแต้มไม่ใช่นะเรียวตา main ทำแต้มว่ะของจริง หยิบเป็นกอและ first pick มานะ มิยางิมาแล้วนะ PZP นะของจริงว่ามิยางินะครับผมแล้วก็หยิบเป็นคิโยตะตามมานะเซตเดิมหรือเปล่านะครับผมจกใส่ไข่เล่นอะไร นภัสเดสหยิบเป็นเซนโดนะครับผม K2RX2 ฟุกุดะจัดไป โจ๊กใส่ไข่หยิบเป็นจูนว่ะ ไลก้าชนะไหมชนะแน่นอนนะเกือบเหมือนกันนะไลก้าเกือบเหมือนกันนะผมชนะ2แต้ม ผมรอทัวร์หน้านะได้เลย ทัวร์หน้าเดือดแน่นอนนะทัวร์หน้าน่าจะสนุกสนานด้วยนะครับผมคิด คอนเทนต์คร่าวๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูนะว่าทัวร์หน้าจะจัดยังไงนะ ผมยาวแล้วไม่มีร้านตัดผมนะ ตัดไม่ได้โควิดนะครับผม อย่างเซ็งเลย เอา jump ball ดังในดงเอาหน่อยนะผมเปลี่ยนเป็นเซนเตอร์แทนนะครับผม jump ball ไม่ได้นะโจ๊กใส่ไข่เขา jump ball ได้ไปนะครับผมจังหวะที่ลิง dunk ไปเลยละกันแล้วลิงกับจุนเนี่ยค่อนข้าง
どうだ、また決めたぜ。
แพ้ทางกันนะผมถ้าจุนตบแม่นๆนะลิงเล่นไม่ได้นะ จากใจคนเล่นลิง เจอจุนทีไรนี่บอลติดมือจุนตลอดเลยจุนมันบล็อกมันได้บอลไปเลยนะ เรียวตาว่ายังไงหลอก2ทีแล้ว layup เชิง โคตรหนา
Come on, come on。
เจอเรียวตาแบบนี้ป่วนมากๆนะ ทำแต้มนอกแทนทำแต้มในอยู่ด้วยนะ เซนโดหลอกส่งไปก่อนและ dunk ก็โดนนะครับผมข้างเขาโคตรตึงว่ะ เซนโดซ้ำไป4-4 นะผมจังหวะนี้ยังไงแพ้ไม่ได้นะทีมดังไดดงนะครับผม
Come on, come on。
เฮ้ย เรียวตา นายเล่นเก่งไปปะเนี่ย นายเล่นเก่งเกินไปปะเนี่ย โอ้ของจริงว่ะก็และหลอก2สวยครับผม 6เท่านะจัดไป
甘いな。
มิยางิยังไงชาบูส่งให้จุนนะผมจุนชาบูแล้วดังหรือเปล่าไม่ดังส่งให้เรียวตานะครับผมเรียวตาส่งลิงสวยครับผม ทีมนี้เขาเล่นกันดีจังวะ เซตแผนกันมาปะเนี่ยเล่นกันดีจัง
もっと
ซาเซนอยู่ไหมเอ่ยตอบเพื่อนหน่อย จิราทิพย์บอกจะแพ้แล้วเฮ้ยยังสู้เขาดังเดโดง แพ้ไม่ได้แล้วนะ8 เท่าอยู่ เล่นอยู่พิมพ์ได้ด้วยว่ะแล้ว rebound สวยครับผมเซนโด rebound มาได้นะครับผม เอาหน่อยเอาหน่อย
落ち着け、パス。
ชอบทีมโจ๊กใส่ไข่มาเล่นกันดีจัง แล้วรุ่นปฏิหารจะผ่านไปได้หรือเปล่าทีมเขาโคตรจะตึงนะผมแล้วส่งหรือเปล่าส่งแล้วฟุกุดะยิงไปเลยแล้วกันมัน
一本じっくり。
shot clock นะเอาลงว่ะดวงมาแล้วว่ะดวงมาทำอะไรก็ดีนะครับผม10-8จัดไป บีเซนโดบอก ping 100 jump block ติดทุกรอบ ping 17 30 ไม่ติดสักรอบ
俺の勝ちだ。
ping 100ติดจัดไป ping 100ที่พี่เล่นไม่ได้นะบอกเลยแค่50ก็เล่นแทบไม่ได้นะแล้วโดน steal ไปนะชนเรียวตะยังไงเรียวตะ theแบกหรือเปล่าดูดิ
全国ナンバーワンだ。俺な らいつでもブロックできると思ったのかい。
โอ้โห นับ stack แม่นหรือเปล่าอันนี้มี rune ป่าวะเนี่ยเรียวตะที่แบบต้องคอยเช็ค rune เรียวตะตลอดเมื่อกี้ก็ steal บอลนะเกมก่อนหน้านี้นะครับผมเล่นดีจังเลยอ่ะ
甘いな。
เล่นดีจนสงสัยอ่ะ โอเคไม่มีใครใส่ rune นะถูกต้องนะผม ไม่ลงนะครับผม
俺の勝ちだ。
ใช้ stack ไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วส่งให้เซนโดเซนโดส่งให้ฟุกุดะ ฟุกุดะส่งเซนโดนะครับแล้วก็จัดไป2ไม่ลงนะ rebound ไม่ได้นะงานเข้าหรือเปล่าครับตามอยู่2แต้มเอ้ยนำอยู่2แต้มด้วยนะครับจังหวะนี้เสมอหรือเปล่า
王者海南をなめんな。
เสมอแล้วนะครับผม
どうだ、また決めたぜ。
เล่นไวไปหน่อย ไม่เป็นไรนะเอาใหม่นะครับ12เท่าอยู่นะได้อยู่นะครับ โอ้ย เรียวตะ เรียวตะเถื่อนเลยอ่ะแม่นมากๆอ่ะ เอ้ยไม่ได้สไลด์มั่วทีเดียวติด แล้วปาบอลอัดตูดเพื่อนนะเล่นกันไปก่อนนะครับผมมาอีกแล้วนะเล่นกันหยอกๆนะครับ quick layup สวยครับผม14เท่าเอาวะฟุกุดะก็มีของนะจังหวะนี้ ทีมจีโนไซด์ได้แข่งกี่โมง เฮ้ยเนี่ยลูกทีเด็ดของเรียวตะเลยอ่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ของจริงว่ะ14-16นะครับผม แล้วหลอกส่งฟุกุดะฟุกุดะเปิดแฟดไปเมื่อกี้นะครับผมแฟดมานะจังหวะนี้ แล้วเซนโดหลอกให้ฟุกุดะสวยครับผม
勝負してやるよ。うん。
ไม่โดนแน่นอนจังหวะนี้
もっと褒めてくれ。
นี่ไงตกไปดิ
恐ろしいやつ。
สวยครับดังไดดงได้บอลมานะ16เท่าอยู่นะครับตอนนี้นะวันนี้พี่อาจจะพลาดแบบ delay หน่อยนะครับผมง่วงนอนนะ ตบไปดิ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เซนโด ulti เอาแล้วโดนจุน
容赦するなよ。
ulti ไปเนี่ยพวกตัวดังทุกตัวนะมันกลัวจุนมากๆนะครับผม แล้ว rebound เฮ้ยโคตรน่าจะได้
全国ナンバーワンだ。
<laughs> โคตรน่าจะได้แต่ไม่ได้นะเรียวตาบอกคำนวณมาแล้วนะบอลตกตรงนี้ไม่มีใครโดดถึงนี่ไงเอาว่ะดังไดดงของเรานะจับทางได้แล้วนะครับผม จุนว่ายังไงหลอกไปแล้วก็ดังแล้วก็โดนตบไปดิดังง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเซนโดเฮ้ย เรียวตา เรียวตาโคตรจะโปรเลยอะโหดมากๆอ่ะเล่นดีมากเลยเรียวตาไม่มีรูนนะเนี่ย
どうだ、また決めたぜ。落ち着け、パス。
จังหวะเขาดีนะครับผม ติดต่อไม่ได้โทรไปได้หรือเปล่านัดเขาไว้กี่โมงก่อนนะนี้
一本じっくり。
เซนโดแยกล่างไปนะจังหวะนี้หลอกส่งฟุกุดะหลอกไป layup หรือเปล่าโดดกันรัวๆนะครับผมแต่มัน layup ไม่ได้นะตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วแสกหน้ามาไหม แต่ขึ้นเขียวแต่ไม่ลงอ่ะ16-18นะถือบอลนานไม่ได้นะผมเรียวตะเขาใส่จ้วงอยู่นะ เรียวตะเล่นช้านะจังหวะนี้นะครับผม เล่นช้าเซนโดไปไล่ steal นะครับผม จุนโดนเนี่ยครับผมยังไงต้องยิง เอา rebound ถูกต้องครับผมถ้า dunk อาจจะโดนบล็อก แล้วเขาถ่วงหมดได้เลยนะจังหวะนี้ไปแล้วนะผมเขาไปแล้วนะดังในดงบอกขอบอลฉันหน่อยเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วไม่ลงมาโอกาสมา โอ้โหโอกาสมาแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้นะครับผม จุนยืนนิ่งไปเลยนะโจ๊กใส่ไข่บอกชนะแล้วโอ้เสียดายเมื่อกี้โอกาสมาแล้วนะครับผม rebound ไม่ได้นะ นิดเดียวเองนะครับผมดังเดดงได้ SVP ไปนะครับผมรุ่นปฏิหารเราตกรอบไป1คนแล้วนะครับผมทำไป4แต้ม rebound ไป2ครั้งบล็อกไป2ครั้งนะ เก็บบอลไป3นะครับ assist ไป2นะครับจังหวะนี้ปฏิหารไม่มานะพลังรุ่นปฏิหารหมดไปแล้วนะใช้ไปรอบที่แล้วนะ อันนี้ MVP นะครับตกเป็นของเรียวตะแน่นอนนะเล่นดีมากเลยอะเล่นดีจัดๆเลย2เกมแล้วอะโอ้โห ทำไป8แต้มนะครับผม steal ไป4ครั้งนะโคตรแม่นนะ assist ไป4เก็บบอลไป2ครั้งนะชอบชอบชอบตบมือให้เรียวตะนะเล่นดีมากๆนะครับผม SF ลี C ครับเนี่ยจังหวะมันแบบช็อตสุดท้ายไง ช็อตพลิกเกมมันจะประมาณนี้แหละใครไม่เคยแข่งไม่เข้าใจหรอกคนที่เคยแข่งเขาจะเข้าใจนะครับผม